สวัสดีครับ วันนี้พามาดู วิธีเคลียร์ซับหมึกแล้วก็ วิธีรีเซ็ตหมึกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีรีเซ็ตหมึกก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้เราเปิดฝาหน้าด้านหน้าขึ้นนะครับเอ้ยเปิดเปิดฝาด้านหน้าลงนะครับ เปิดลงให้สุดแล้วก็ปิดเข้าไปนะครับนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นคำว่านะครับ ให้เรา รีเซ็ตนะครับ นะครับ ก็คือถ้าเราจะรีเซ็ตเราก็กดนะครับ เย็ดนะครับ ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ก็กดเข้าไป สีแดงนะครับ ก็กด ต่อไปสีฟ้านะครับ ก็กดเย็ด สีเหลืองนะครับ ก็กดเย็ด แล้วก็สีดำนะครับ สีท้ายก็กดเจ็ดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีรีเซ็ต หมึกนะครับ ต่อไปวิธีเคลียร์ซับหมึกนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ เข้าโหมดนะครับ เมนู mono menu นะครับ ก็ทำการเข้าเลยนะครับ เมนู mono menu นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มบวกปุ่มบวกนะครับ เลื่อนไปหาเลขแปดนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาเลขศูนย์นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เป็นแปดศูนย์นะครับ เป็นคำสั่งแปดศูนย์นะครับ หน้าจอก็จะเข้ามานะครับ Service Mode ของเคาน์เตอร์ต่างๆนะครับ ก็ให้เราใช้ปุ่ม Color นะครับ เลื่อน เลื่อนมาหาคำนี้นะครับ หรือเราจะเคลียร์ตัวนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเคลียร์เป็น ตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เป็น Color กับ Black นะครับ ผมจะเคลียร์เป็นตัวนี้นะครับ เคลียร์ตัวไหนมันก็จะเป็นศูนย์ทั้งหมดทั้งสองตัวนะครับ เราเราเคลียร์ตัวไหนก็ช่างนะครับ สองตัวนี้ ก็ทำการเคลียร์เลยนะครับ ใช้คำสั่ง สองเจ็ดแปดสาม นะครับ กดสองแล้วก็โอเค แล้วก็เจ็ดนะครับ โอเค แล้วก็แปดนะครับ โอเค แล้วก็สามนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็เป็นการเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว พี ยู อาร์ จี อี นะครับ ก็เข้าโหมดไปเหมือนเดิมนะครับ เมนู mono menu แล้วก็ใช้คำสั่ง แปดศูนย์ นะครับ แปด แล้วก็โอเค ศูนย์ แล้วก็โอเคนะครับ ก็เลื่อนไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เราเคลียร์เมื่อกี้ด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นศูนย์ไหมนะครับ นี่ครับ ที่เราเคลียร์ไปเมื่อกี้นะครับ เป็นศูนย์ back ก็เป็นศูนย์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ตัวนี้เพิ่มนะครับ พี ยู อาร์ จี อี นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ พี ยู อาร์ จี อี ตัวนี้ ก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิมครับ สองเจ็ดแปดสาม นะครับ ก็ นะครับสองโอเค แล้วก็ เจ็ด โอเค แล้วก็แปดนะครับ โอเค แล้วก็สามนะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องลูกค้าที่ฟ้องอยู่ก็ปิดเครื่องเปิดใหม่ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หรือหรือว่าตอนที่เราเข้าโหมดนะครับ เราพอเข้าโหมดปั๊บมันไม่ขึ้น maintenance แบบผมนะครับ มันขึ้น error code เอ่อสี่พันหกนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็กดเข้าโหมดตามผมไปเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ